ตกรต่อเนื่อง พาดหัวตัวใหญ่ไปทั่วประเทศ สังคมช็อก จากคดีอุบัติเหตุ กลายเป็นฆาตกรฆ่าหันศพ นี่คือปีศาจในคราบคนแก่ที่น่าสงสาร ในศาล อาม่าไม่แก้ต่างใด ๆ ทั้งสิ้น นางเพียงแต่นั่งยิ้ม และสวดภาวนาถึงเทพอานนท์ นางถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต วันที่ถูกคุมตัวเข้าทัณฑสถานหญิง รถคุมขังมาจอด อาม่าก้าวลงมา นางมองเหล่านักโทษหญิงคนอื่น ๆ ที่ตะโกนด่าทอ ขว้างปาสิ่งของใส่นาง อีฆาตกร อีแก่โรคจิต อาม่าหยุดเดิน หันไปมองพวกเธอ แล้วยิ้มกว้างกว่าเดิม นางกระซิบกับตัวเองด้วยเสียงที่แผ่วเบา ที่นี่คือวิหารขององค์เทพ คนชั่ว